กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าก๊อปปี้มาแต่ เฮือนพ่อลูกสี่เนาะแม่ลูกสี่เฮาก็ได้มา ทำเมนูอาหาร เก็บผักกับน้องไม้เนาะเมนูขัวหนู ก๊อปปี้ไปใส่มื้อเช้านี่แหละ ได้หนู สี่ตัว สี่ตัวเนาะ น้องไม้เก็บผักให้กับผัก น้องไม้เก็บผัก ให้เพิ่นกับเก็บผักซี่ให้กับ กับผักหยังก่อน
สบายดีป่าลุง
สบายดีดีๆนี่กูว่า บ่เห็นหน้าซ้ำ
มันแดด
เก็บผัก
ผักหน่อไม้ก็งามขึ้นแล้วบ่พี่น้อง
ผักน้องไม้ก็งามขึ้นกว่าเก่าเด้อทุกคนเด้อ
รีวิวสวนหน่อไม้มึงดูสาวก๊อปปี้
เก็บไว้ไว้ แล้วก็ก๊อปปี้สิไปนั่นเลย ก๊อปปี้สิไปน่ะเนาะทุกคนเนาะ ไป ขัวหนู อันนี้ก็ ผักซี่เนาะ ถ้าไปรุ่นไปชมตอนขัวหนูเลยทุกคนตอนไปขัวหนูเนาะ อันนี้พอเขาจะเปิดเพลงยันมันเข้าในช่อง YouTube ของก๊อปปี้ พ่ออะไรเพิ่นว่าเพิ่นเก็บให้ก๊อปปี้แล้วเนาะเพิ่นสิบ่ไปกินบ่
บ่
เป็นหยัง น้องไม้เพิ่นก็บ่มานำก๊อปปี้ซ้ำเนาะ ก๊อปปี้ก็สิได้ไปคนเดียวไม่ พอเพื่อนก๊อปปี้บ่มีตู้เย็นเนาะก๊อปปี้ก็เลยไปเอาเห็ดหนูอยู่เฮือนเขาเจ้าจัง กินนำกันอยู่พุ่นเลย กินข้าวซุ่มเนาะ ก็เลยทุกคนก๊อปปี้สิเฮ็ดแซ่บส่ำใด ขัวหนู เมนูขัวหนูเนาะทุกคน ขัวหนูขัวหนูขัวหนู
ครับ กูสิถามว่าแม่มึงจะสิดีใจบ่หรือสิอุกใจ
สเบิ่น
กูย่านอุกใจยังอุกใจเพิ่นสิบ่ได้ไปคือเก่าแล้วเพิ่นมีครอบครัว
โอ้ยไปคือเก่าแล้วโสดเด้อ
ป้านี่แม่ก็ปี้เห็นยังนี่สบายดีเนี่ยกูว่า
อืมอ่ะสบายดีสบายดีปาดประกอบตากแดด
อ่ะสบายดีพี่น้องนี่ก็ปลามากอกตากแดดน่ากินบัด
ไก่มากองเนาะทุกคน
อืม
ตากแดด
บัดย่ามมานะย่ามมันบ่มีพี่น้อง
อืม
ขัวหนูมาเบิ่งขัวหนูทุกคน
ปาดมากอกตากแดดไว้มันย่ามบ่มีกับบ่ยาก
ปลาโถเอื้อยเขาปี้เห็ดแล้วเรียบร้อยเลย โอ้ยเดี๋ยวจะใส่ผักก็
เรียบโลก
เอาจะให้จะเฮ็ดตอนนี้บ่ดำหรือกำลังขัวนี่
เดี๋ยวนี้ละให้ไปในนอน
กำลังจิกครัว
อืม
เนี่ยยังเห็ดกิน
หนูกับปลาให้ได้พี่น้องหนูท้องโตหน่อยๆก็ปี้หิวขาวแห้งสั่งเอื้อยจัดการก็เด็ดๆเลยพี่น้องเลย
ท้องโตบ่ใหญ่เนาะ แดดพิงแดดไปนำเพิ่นว่า
วิ่งแดดไปนำ น้องก๊อปปี้ น้องอีปี้หิว
ปลาโทษคุณ
แกงหนูใส่ผักซี่พี่น้องเอ้ย
แกงหนูใส่ผักซี
ใส่มะกอกขาดไม่ได้ได้มะกอกพี่น้อง
มะกอกนี่แซ่บเด้ที่ที่แม่ก็ปีอันนั้นพานไว้น่ะทุกคนเมียนกินยามแลงเพิ่นว่ากินแบบยามมันมันเบิดหั้นนะ แต่ตากแห้งไว้บัดแล้วอันเฮาก็มาใส่ตู้เย็นไว้ใส่หยังก่อนดำ ใส่ถุงยางไว้เนาะบ่แล้ว
ตากแห้งใส่ถุงยางไว้ซื่อๆบ่ได้ใส่ตู้เย็นเลยเนาะ
บ่แล้วเฮายามยามเฮาอยากใส่เฮาก็มาแช่น้ำเอาเนาะ ปลาโธ่ เป็นเวเป็นเวลาประมาณอันน่ะโมงก็พี่ก็หิวแล้วเฮ้ย
กะปิมาหิวขาวมาคุ้มเมื่อเห็ดกินเลยตอนแดดๆเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนแดดๆเพิ่นว่า มาแต่ไทย แม่ลูกสี่เนาะ
ให้แม่ลูกสี่นะฮะ
คนบรรณาจารย์
อ๋อ พี่น้องให้มันอาจารย์บ่
อืม
แป๊บหนึ่งเด้อตึม
โอ้ย น่ากินอะลิ
น้ำหน่อยพี่น้องก๊อปปี้ต้องการสดน้ำ
จดน้ำได้เพิ่นว่า เออแบบนี้แล้วมันจังแซ่บนั่น
ขัวหนู
ปลาขัวหนู
ใส่ได้ไผ่ตู้นะ นี่มีนะในตู้นะแม่มาอยู่
นี่นะในตู้นี่นะดำ
เอามาใช้ไฟตู้กะ โอ้ยแดดๆเลยทุกคน แดด แดดแห้งอะลิ ถามรุ่นไปส้มตอนกินเนาะ ว่าสิแซ่บอร่อยส่ำใด
หากะไปวันที่สว่างมานี่พากันขี่รถล่อง
มันหลุดไปไพ่หวานมันได้ไม่ถึง
ไปกับอีดำกับบักเบบักฮัม
ท่าน ไข่ได้มาเดี๋ยวนี้ก็ให้เขาปุ๊บบ้านปุ๊บเพื่อนนี้
พี่ปลาตัวนี้ก็ตักเป็นที่เรียบร้อยเนาะขัวหนูโตบ่ใหญ่
นี่ก็แจว
ปลาโธ่ บีบี้สบายดีป่ะลุงอีกละ
ไม่ได้ลูกอ่ะ
อือโหไปเตะถั่วถ่วยโคหนูวาวไงมันได้บ่าวห้าไอ้โลดนี่
กำลังหิวข้าวพอดีก็
เฮ้อ มาทุกคน ขัวหนู แนวกินอยู่บ้านนอกก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยมีขัวหนูกับแจ่ว
แจวกระเจียวน้ำพัก
แจ่วน้ำพักเพิ่นว่า
แต่
มาแน่แม่ ไผก็บ่กินมีแต่ก๊อปปี้สิกินคนเดียวทุกคนในบัดนี้ ตายแล้ว
นี่จับกล้องให้บาก๊อปปี้เลยลูก
อาจจะกินกันไว้เลย
แกน้อยไม่เจ๊กัน
โอ้โห
หุงข้าวเจ้าไม่เช็ดก็ต้อง
ก๊อปปี้กินคนเดียวก็ได้ทุกคนเลย สิยากหยังเด้กินข้าวเนาะ
อ่าก๊อปปี้หิวข้าวแห้งกินขัวหนู
เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงทุกคนเลย
อืม
หิวข้าว
เคยให้เห็นหน้าที่
บอกก๊อปปี้หิวข้าว
เราตั้งยาวตีมันบ่เห็นกันเลยตั้งกล้องตี
บ่นั่นนี่แหละ
มือกล้องใหม่แล้วทุกคน
มือกล้องใหม่พี่น้องเอ้ยแม่บีบี้ก็จับบ่เป็นแม่
ไม้คุณรู้กินใส่ไหน
บีบี้บ่เคยจับกล้อง
ตั้งบ่ถึกบ่ทางตั้งนะตั้งบ่ได้บ่ตั้งนะ
หน่อไม้หน่อไม้มันบ่กินข้าวคนวะ
โอ้โหโอ้โหสิสดกัวหนูว่าว่า เพิ่นมาแต่ถ่ายคลิป
อยู่ไกลยังเห็นกัน
กินคนเดียวกูอยากแซ่บแล้วทุกคนนะ
เออเออ
จะมาสิกบ่อยู่บัด
น้องกินข้าวเปล่าวะ
พอน้องบีบี้ก็บ่อยู่
ทำมิวสิกบ่อยู่มื้อนี้
จะมาสิกินบ่อยู่บัด
เอาล่ะ
กินอะไรนะ
เป็นอะไรได้นะ
อันนี้อ่ะทุกคน
ดำ อีแม่
บ้าบอกก๊อปปี้กินข้าวได้นี่นะ
ดี
ปลาเป็นตาแซ่บแต่แต่สดใสสดใสหิวข้าวแห้ง
อืม
บอกก๊อปปี้หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
ของแซ่บเลยทุกคน
เพิ่นมักแห้งเพิ่นไปใส่มาคืนได้สี่โต
ต้อง
อ้าวมีได้ที่ไรสีโต
เอามาให้ เอามาให้บ่าวหมู่เนี่ยสองโตมาให้แม่ใหญ่บ่าวหมู่ เหลือสองโตเพิ่นก็สดใส่ว่าซั่นเพิ่นหิวข้าว
สีดำ
อืม อืม
อันนี้ประจงไว้ให้ยังเฮ้ยอันนี้นะ
แซ่บแซ่บ
เอาอยู่ในใจ
อย่าจ้ำที่มันแซ่บก็สดเอาโลด
สามีก็ได้แล้วก็จะเอาหลอด
ลูก
อืม
โอ้ยเสียมือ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 
เนาะ
กินคนเดียวเลยผมมีคำว่ามาได้ทุกคนเลย
อืมน้องไม้ไปทางใดน้องไม้
น้องไม้เป็นโบอยากคุณวะ
น้องไม้บ่อยาก น้องไม้หลดหุ่น บ่ใหญ่จักเถื่อน้องไม้น่ะกินก็น้อยเดียว เพิ่นลดแต่หุ่น
ว่าในแม่ลูกว่าน้ำซาได้ไหม
ดำ น้องคือมาเป็นของไอ้ซ่า
มาม่าพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วทุกคนนะ น้ำพร้อมบัดนี้
เข็ดเบิดถ้วยเลยผัวน้องเบิดก็ปีแซ่บ
สวยน้องผม
เออ
น้องคือมาเป็นของ
หญ้ามันแห่งกระจมอยู่ หญ้ามันแห่งกระจมอยู่ตะกี้นั่น
ตบท้ายด้วยมาม่า
อืมมาม่าทุกคน
ถ่ายลูกสาวออกมาลูกสาวมาแบบจ่อยเพิ่นว่าบ่ผูกซ้ำเพิ่นว่า
อยากกินน้ำไม่ง่ายอยากกินน้ำไม่ดำ
ยายจม
เมนูขัวหนูแล้วครับมาม่าเนาะ
บ่ได้เบิ่งอ่ะเจ้าอยู่บางใหญ่เอาหมูมาเอาหนูมาส่ง
มา
บางใหญ่ได้หนูสองโตว
เมเรา เมเราเพิ่นคุยกับ ลูกเพิ่นเนาะ
สาวเพิ่น
เออ
มึงอย่ากดดันนางเลยหาไปเรื่อยๆ
หาไปเรื่อยๆมึงอย่ากดดันตัวเอง
คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรมาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องบ่าวก๊อปปี้นี่เด้อพี่น้อง โอ้กินยังน่ะนะ
ดี
ผมมีหยังหลายเขากล่าวคำว่าสบายดี
ย่างอะไร